เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ยายทิพย์ แกงแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บคัก สวัสดีพี่น้อง บายแล้วพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ ยายทิพย์ก็เตรียม ข้าวเบื่อ พริกอยากจังตำพี่น้อง อันนี้สักกันจังตำก็มาทุบอันนี้ก่อน ทุบหน่อไม้ก่อนพี่น้องมื้อนี้ยายทิพย์สิ แกงหน่อไม้พี่น้อง เมื่อวานนี้อู เมื่อวานอูมื้อนี้แกงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ่พื้นหน่อไม้นี่ของมักอีหลี ของมักของมักพี่น้อง พี่น้อง ตำนี่พ่อพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นบ่ต้องต้มเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อ่อนอ่อน อ่อนครับ หน่อไม้สวนป่า สวนไผ่ สวนป่าหรือสวนไผ่ ที่ประจำบ่ได้ เพิ่นส่งมาให้ กินหน่อไม้มักกินหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ปวดขาก็กินคือเก่า ปวดขาก็กินคือเก่าของมักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายทิพย์ทุบแล้วจังมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มืดมืดเด้อพี่น้องนี่ขนาดอยู่ข้างนอกยังมืด ชะอมชะอมงามงามพี่น้องเอ้ย ยอดชะอม เด็ดชะอมกัน หยอดใหญ่ๆหัว ใส่ยาวๆสิเลยมันจังได้ม่วน เด็ดสั่นหลายมันสิ บ่ได้ม่วน เวลาเรากิน พี่น้อง ยาวๆ ใส่หยิบม่วนเลย มือดี ไปก็ติดไฟตูเลยพี่น้อง ลงไปเลย ตำ ตำพริกเลยพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง แกงบ้านเฮามันเฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมีกระทงกะทิ เพราะปกติแล้วยายทิพย์ก็บ่ค่อยมักกินกะทิอยู่แล้วพี่น้อง โดนๆกินได้เทื่อหนึ่ง มากินกับข้าวอีสานบ้านเฮา เอาละครับพี่น้อง นี่คือน้ำยานางพี่น้อง น้ำใบยานาง เจ้าคั้นให้เรียบร้อยแล้ว ไปเลย ใส่ข้าวเบื่อไปน้ำพี่น้อง ละลายน้ำพี่น้อง แล้วจังสิบ่จับกันเป็นก้อนเนาะ เวลาเขาแกง น้ำมันหน่อยเขาก็เสิร์ฟน้ำอีกพี่น้อง เสร็จแล้วเขาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย แต่มันจะเข้มพี่น้อง ของหัวลงไปเลย เดี๋ยวเราจะมาตั้งเตาเนาะพี่น้องเนาะ แกงแบบง่ายๆแกงแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง บ่ใส่ผักหลายใส่แต่ผักอีตูกับชะอมพอ ตั้งเตาก่อนเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง ตั้งเตาเลย เตาเลย เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่ใบแมงลักลงไปเลย แกงแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเลย หอมผักอีตูกับยอดชะอม เสร็จแล้วจ้า ซิมซิมพี่น้องซิม อืม แซ่บเพียงแซ่บแล้วแซ่บแล้วก็ต้องใส่หยังอีกเลย